สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบ เดือน สิบ กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายอีกแล้วนะครับผม ช่วง สิบแปดนาฬิกายี่สิบสอง ถึง ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสอง มาดูในเขตจับกันเลยครับ มาดูในเขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยครับ สภาพอากาศถุงทรายก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงนะครับ ลงมาที่สภาพอากาศถุงทรายเลย โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย